เอาเพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุขคนกับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของเซียนหยวน วันศุกร์ที่สามสิบ พฤษภาคมสองห้าหกแปด งวดสุดท้ายของเดือนนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งผลเมื่อวันพุธกันก่อนพี่น้อง เลขบนมันออก สามเจ็ดสี่ เลขล่างหกสาม ของเซียนหยวนเขาแตะเลขวิ่งเลขวิ่งเขาสามเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งเขาสามจับคู่บ่เขา มีแต่แปดสามเก้าสามเนาะพี่น้อง สามหาก็มี บ่มีหกสาม เน้นก็เน้นติดสามเมดพี่น้องแต่บ่มีหกสาม บ่เขาพี่น้องเอาไหมแก้มือไหมแต่เลขวิ่งมันเข่าสามอยู่พี่น้อง เลขวิ่งเข่าที่สาม เอาเข้ามาตามกันต่อมาแรกนี่สองทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาเซียนหยวน วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างเจ็ดกับแปดวิ่ง มันมีตัวเน้นเจ็ดกับแปด หนึ่งเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ออกไปแล้วบ่มักเข้ากับตัดพี่น้อง ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดเก้า สี่แปด สี่แปด สี่เจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า มาหลายแถวบ้านนี้ นี่บ่ได้ใส่กับตาไปซื้อกันบ่ แปดแปด โอ้เลขสิบเอ็ดคู่ให้หลายคนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่ได้เป็นตัวกันพร้อม โอ้เลขสิบเอ็ด เลขสิบเอ็ดคู่คือโพดคือพ่อแต่บันปานเลขขั้วบันนี้ บนล่างไปกลับ สิบเอ็ดคู่บนล่างสิบเอ็ดคู่บนล่างไปกลับนี่ แปดแปดบ่ได้กลับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ก็กลับให้แล้ว โอ้เลขสี่สิบตัวก็หนักอยู่นี่เนาะพี่น้อง มาเบิ่งตัวเน้นบ่านี่ เพิ่นเน้นให้ที่ เจ็ดสาม สี่เจ็ด เจ็ดแปด ห้าแปด เจ็ดสาม ห้าแปด สี่เจ็ดเจ็ดแปด สี่คู่ เลขสิบเอ็ดคู่เพิ่นเน้นให้สี่คู่นะพี่น้องเด้อ สิบเอ็ดคู่เน้นให้สี่คู่ วันศุกร์ที่สามสิบมื้อแลงสองทุ่มครึ่งของเซียนหยวน เพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับแปด หนึ่งเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดสี่ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดเก้าสี่แปดสี่เจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดแปดสิบเอ็ดคู่พี่น้อง เพิ่นเน้นให้สี่คู่ เจ็ดสามแปดห้าสี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดแปด พี่น้องเขาแคปหน้าจอเอานี่ลายมือของเพิ่น นี่ลายมือของเซียนหยวนพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเด้อ สามารถกระจัดทกัดกระพานตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาขอบคุณเซียนหยวนหลายๆครับผมขอให้พี่น้องเขา มันๆเฮงๆปังๆกันมาแรงสองทุ่มครึ่ง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม